ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
Play your ball.
รายการ หกห้า ชุด สอง ช่างวาด หนึ่ง คตนัน สอง หานคำแท้ สาม วีรพัฒน์ สี่ พรัญยู ห้า ธรรมวิทย์ หก ธรรมสอน เจ็ด จิรัตน์ และแปด ชัชวิทย์
นักกีฬารายการที่ศูนย์เจ็ด
ยูโรมาแล้ว
ที่ศูนย์หกเจ็ดถึงศูนย์เจ็ดสองรายงานตัวด้วยค่ะ นักกีฬารายการที่ศูนย์หกเจ็ดถึงศูนย์เจ็ดสองรายงานตัวด้วยค่ะ
โลลูห้ายังไง โลลูห้าเคนลูสี่ คู่นี้ละมัน โอ้ตีคู่มาสี่คน เออ นี่แหละเวลายูโรกับเคนจะดีขึ้นทั้งคู่ มันได้ได้บทเป็นคนเก่งด้วยกัน ใช่ ความตั้งใจเขาจะยิ่งสูง ยูโรยูโรกับเคน คาดแข่งต่อปื้มที่เฮดเฮดไทยแต่ปื้มไม่ได้ดูเหมือนกันว่าจะเดินมารับปื้ม แต่ว่าอยู่ที่ที่แข็งสุดคาดก็อยู่ที่แข็งสุดแต่อยู่อยู่